โอเคครับมาต่อนะครับบังเอิญผมอย่างที่บอกว่าผมลืมบันทึกไว้ <laughs> โผล่มาตรงนี้เลยนะต่อมานะครับทุกคนนะโอเคนะ อ่ะก็ประมาณนี้ครับก็ตอนนี้ <laughs> ทำบันไดแล้วเลยนะโอ้โหนี่คือขออภัยจริงๆนะคือ อ่ะ เราไปดูวิธีการทำบันไดนะ คลิกขวานะครับแล้วก็ divide ลากเส้นลงมานะก็ดูลูกขั้นนะ ตั้งลูกนอนนะ สัก17 เซน21 segment โอเคได้ละ ก็21ขั้นครับ อันนี้ผมให้กว้างสัก1.20 เมตร อ่ะ โอเคแล้วก็ให้เป็นตุ๊กตาสัก 0.25 นะ อันนี้ตั้งเป็นตุ๊กตาไว้ครับ make component นะครับก็อันนี้คือทำให้ดูนะว่ามันทำได้ครับ อ่ะก็อันนี้ก็ x 10นะครับ คูณไปแล้ว x 10จริงๆให้ยิงยาวเลยก็ได้เพราะว่าให้มันลงไปก่อนใกล้ๆก็ได้ x 15เลยก็ได้ เดี๋ยวดูระยะที่เหลือเท่าไหร่ เอาก็ 0.15 ชานพักนะครับอันนี้ผมต้องออกตัวก่อนนะว่า ผมก็ ใช้ concept นะครับเท่าไหร่125ก็โอเคครับ ได้เลย จากนั้นมาตรงนี้ครับแล้วก็จะหมุนมา แล้วก็จับตรงนี้มาครับ ประมาณนี้ นะครับก็ จริงจริงจริงเราสามารถจะขยายได้นะนิดนึงครับไม่เป็นไรอันนี้ผมก็ จริงๆก็ทำเลยนะอันนี้ก็จะกว้างกว่านิดนึงครับไม่เป็นไร นะผม ทำมาเร็วนะครับไม่มีปัญหานะครับเพราะว่าเดี๋ยวค่อยดีไซน์อีกทีนึง นะครับอ่ะ อันนี้ก็จะได้ละ จากนั้นผมก็เริ่ม ดึงลงมาอีกต่อครับ อ่ะ อันนี้ก็ x 6เนี่ยมันก็จะลงพอดีครับ เนี่ยมันก็จะลงพอดี นะครับ โอเค ได้ละเดี๋ยวผมจะรวมอะไรไว้ด้วยกัน G แล้วก็ ผมจะ ดึงตรงนี้ แล้วก็พุทปูลงมา จุดหนึ่ง ครับเรียบร้อยแล้วอันนี้ก็จะเป็นบันได นะครับที่เราทำเป็น concept ไว้ก่อน อันนี้ต้องบอกก่อนว่าทำเป็น concept ไว้ก่อนนะเดี๋ยวค่อยว่าอีกทีครับแล้วก็ union แล้วกัน นะครับ เดี๋ยวค่อยปรับเดี๋ยวค่อยปรับ นะครับ เอาคำสั่งพื้นฐานก็ได้ union ก็ได้ solid 2นะครับแล้วก็ union กันเลย outer shell เอา โอเค คือบริเวณนี้มันจะมีส่วนที่แบบว่าต้องปรับนิดนึงครับ เนี่ย คือจุดที่มันแบบวิ่งต่อตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมขอตรงนี้ก่อนนะ outer shell ตรงนี้ก่อน ตรงนี้มีอะไรที่มันแปลก outer shell โอเค กดดูแต่ส่วนที่เลือกเท่านั้น นะครับแล้วก็ โอเค อ่ะ เข้าข้าวเข้าข้าว <laughs> แกนก็อ่ะกดตรงนี้ อ่ะได้แล้วครับอันนี้ก็คือ concept นะครับบันไดก็ตามนี้แล้วก็ ช่องว่างระหว่างบันไดก็คือต้องมี เท่ากับชานพักด้านหน้าครับ ตามกฎหมาย อันนี้ให้ 1.5 เลย นะครับอ่ะโอเคนั้นอาคารเราก็ประมาณนี้ครับ อาคารปั๊มนะครับ ส่วนตรงนี้ครับเราก็ ให้มันห่างกันสัก1 เมตร 1.5 อันนี้ก็ดึงมา โอเค โอเคนะครับอันนี้ก็ ดึงมา โอเค ประมาณนี้ครับงั้นอาคารนี้ประมาณสักเท่าไหร่5 คูณ 8โอเค S scale นะครับ เดี๋ยว เท่าไหร่นะ อันนี้มันคือระยะ 8 8.1417 อ่ะประมาณการครับนี้เราจะได้ละเราจะบอกในแบบได้อ่ะ8ประมาณ8 5โอเค8คูณ5นะครับ อันนี้เท่าไหร่ 4.6 4.64เราเอา5 เมตรได้ไหม มันจะได้แบบลงตัวครับ คือถ้าเราทำลงตัวปุ๊บมันก็จะดีอ่ะมันจะได้แบบเป๊ะๆครับ แล้วก็5 เมตร โอเค5คูณอะไร5คูณ5 5คูณ5โอเค เคลียร์ อ่ะได้แล้วครับตอนนี้เราก็จะเปิดตาทั้งหมด แล้วก็เราจะได้แล้วครับ โอเคต่อไปครับเราจะ copy นะครับ เดี๋ยวต้องมีด้าน discharge ก่อน เดี๋ยวผมไปทำ section ก่อน ก็เดี๋ยวจะ copy ไปครับเราจะเอาท่อดูดกรเนี่ยไปวางไว้ตามจุดต่างๆ ซึ่งเดี๋ยว copy ไป ผมขอประมาณการก่อนเพราะว่าเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวตอนทำจริงๆครับเดี๋ยวเราค่อยวางกันเป๊ะๆ เดี๋ยว3จุด คือต้องบอกไว้ก่อนนะว่าเราไม่สามารถจะดึงตะกอนทั้งบ่อได้นะครับ เดี๋ยวตะกอนเนี่ยเดี๋ยวมันนั่นได้ครับมันสามารถไหลได้ นะครับเดี๋ยวมันเวลามันฟุ้งอ่ะมันก็นอนได้ครับ ฉะนั้นดูดออกได้เป็นจุดๆเป็นช่วงๆพอแล้ว นะครับไม่ต้องแบบว่า นะครับกังวลนะ ว่าเราจะดูดแค่บางส่วนเท่านั้นนะครับ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยมันดูดยากมากเพราะว่า ไม่มีทางที่เราจะดูดได้ทุกจุดนะครับอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะ มันเปลืองตังค์นะครับที่เราจะไปดูดท่อดูดตะกอนทุกๆจุดนะครับ ดังนั้นเองเนี่ยตอนนี้นะครับ ถามว่าเราจะดูด ได้ไหมนะครับจริงๆเนี่ยก็อย่างที่บอกไว้ครับว่า มันต้องอยู่ที่ว่าเราจะ เสียเงินเยอะไหมในการตั้งปั๊มเพราะตั้งปั๊มทีหนึ่งอ่ะ มันก็แพงนะครับ ดังนั้นเองเนี่ย ปั๊มดูดตะกอนเนี่ยครับถ้าเราไม่รันบ่อยๆนะมันก็จะตันครับดังนั้นเองเนี่ย เอาละเดี๋ยวผมขอ ขอตั้งปั๊มตรงนี้ต้องดูดประจำเพราะว่าเป็นดูดตะกอนตรงนี้ก็ จริงๆอ่ะเรากดขนาดนี้ไปนะครับคำนวณ NPS แล้วเนี่ยไม่น่ามีปัญหานะ สำหรับผมนะคิดว่าไม่น่ามีปัญหาครับในการรัน นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะย้าย ท่อปั๊มตะกอนเนี่ย มาไว้ประมาณนี้ ประมาณตรงนี้ครับ ซึ่งมันจะอยู่กึ่งกลางของ ตัวนี้นะครับมันจะอยู่กึ่งกลางของตัวนี้นะ ซึ่งผมจะให้ตัวนี้ มาล็อกที่กึ่งกลางของตัวนี้ครับ นี่ กึ่งกลางนะเพื่ออะไรเพื่อจะให้ปั๊มมันวิ่งเข้ามาตรงนี้ครับ โอเค ซ้ายกับขวาแดง ขวาแดงแล้วก็ ให้มันอยู่แนวเดียวนี้ครับล็อกแนวนี้ โอเค แล้วเราก็จะมี เฮ้ยผิดตัว อันนี้ต่างหาก <laughs> คือถ้าเราคำนวณ NPS แล้วนะได้นะเพราะว่าผมกดปั๊ม1.50 เมตรนะครับ ดังนั้นเองเนี่ยถ้าเราคำนวณแล้วเนี่ยนะครับมันได้ นะครับ จริงๆอ่ะเราต้องการปั๊มอาคารปั๊มนะครับนะถ้าเอาจริงๆอ่ะต้องการอาคารปั๊มอีก2ตัวเป็นอย่างน้อยนะแต่ตอนเนี้ยเราอยากประหยัดนะครับแล้วก็คือต้องดูดบ่อยๆอ่ะคือเหมือนดูดเวียนน้ำนะครับเนาะแล้วก็มีการฝัดด้วยดังนั้นเองเนี่ยก็ได้ ไม่น่ามีปัญหา นะครับเพราะเรากดลงไปตั้ง1.50 เมตรแล้วก็ คือปัญหาคือต้องโอเปอเรเตอร์ต้องหมั่นเวียนตะกอนอ่ะ เพราะตะกอนจริงๆผมยกไปท่อตะกอนมันขึ้นมา1 เมตรอ่ะนะครับอัตราการแน่นของมันเนี่ยมันก็เป็นตะกอนเหลวนะถ้าเราเอาตะกอนเหลวเข้าไปก็ไม่ใช่ปัญหานะครับโอเคดังนั้นเองเนี่ยเราก็ คือผมเคยคำนวณแล้วไม่มีปัญหานะครับ โอเค แต่ต้องอยู่ที่โอเปอเรเตอร์ด้วย <laughs> คือวิศวกรคำนวณไปแล้วเนี่ยแต่โอเปอเรเตอร์ต้องนั่นด้วยครับต้องดูด้วย โอเคตอนนี้เราก็จะรวบนะครับ ท่อดูดตะกอน มาไว้ด้วยกัน นะครับ แนวนี้กี่เมตรเนี่ย นี่42เมตร เราจะรวบมาด้วยกันนะครับ ก็ คร่าวๆเลยนะเพราะผมจะเร่งแล้วเพราะว่าเดี๋ยวไม่ทันละ คือต้องบอกว่าตอนนี้เวลามันไม่พอ นะครับผมก็จะเร่งแล้ว จุดห้านะ อันนี้คือจุดห้า จุดห้าคูณ2เอาอย่างนี้ดีกว่า เอาอย่างนี้ดีกว่า โอเคขอเวลาผมคิดนิดนึงนะเดี๋ยวคลิปต่อไปเข้ามาครับเพราะตอนนี้กระบวนการนี้เป็นกระบวนการคิดละ นะครับเดี๋ยวขอพิจารณานิดนึงเพราะว่าผมกำลังคำนวณการ โอกาสที่มันจะดูตะกอนขึ้นไม่ขึ้นนะครับ